งั้นมาเราเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยดีกว่า คุณมาร์คครับ
เชิญครับ
อ่ะ หล่อสุดให้เริ่มก่อนเลย
ผมก่อนเลยเหรอ
เออ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ยัง
เฮ้ย
ยัง
แต่ตาเป็นประกายนะตอนเนี้ย
อยากมองทุกคน
อ่าฮะ
อย่าพูดอย่าบิ้วดิ อย่าบิ้วดิโอ้บิ้วอ่ะแป๊บนึง
เฮ้ยวันนี้คุณแม่มาดูด้วยนี่ ไหนคุณแม่มาอยู่ตรงไหนครับ โอ้มาร์ค
ไม่ร้อง
ครับ เดี๋ยวแม่แบงค์พูดร้องอีกแล้ว
Let's go.
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเพื่อนๆใน วี อาร์ ทุกคนครับผมที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันครับผม ในหลายๆอย่างครับผมทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็มีแฟนคอนมาให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณครอบครัวครับผม
Can Can I have AouBoom? Thank you.
ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งจะมายืนตรงนี้ แล้วก็ ทำให้ครอบครัวได้เห็นครับ
โอ้ยมาร์คไม่ร้องลูก
ขอบคุณ ผู้ใหญ่ครับพี่หา แล้วก็พี่พี่เอโกะทุกคนครับที่คอย ให้โอกาสผมตลอดในการทำงานตรงนี้ครับผมจนวันหนึ่งก็มายืนอยู่ตรงนี้ครับผมถ้าไม่มีทุกคนที่คอย support ผมก็คงไม่ได้ยืนตรงนี้ครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับทุกคน ที่ทำคอนเสิร์ตนี้ออกมาได้ ดี จน ผมรู้สึกตื้นตันใจมากๆ ขอบคุณปูนครับ ที่เป็น partner ที่ดีครับ ใน ในหลายๆอย่างครับอาจจะมีไม่เข้าใจกันบ้างอะไรบ้างแต่ว่าวันหนึ่งเราคุยกันว่าเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดเราเต็มที่กับมันจนทุกวันนี้เราทำได้เต็มที่แล้วครับแล้วก็สัญญาว่าจะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอาเอาจริงๆตอนแรกผมเข้ามาในเรื่องนี้ผมกลัวว่าจะไม่สนิทกับทุกคนเพราะว่าตอนแรกไม่รู้จักกันบางคนแต่ว่าอย่างพี่โอพี่บูมอย่างเงี้ยไม่เคยเจอมาก่อนจนมาทำงานตอนนี้ก็ไม่ไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนนะผมบอกว่าพี่เป็นพี่ดีมากนะ
โอ้ย
ก็พี่ปอนพี่ปอนเป็นคนที่คอย support คอยให้กำลังใจผมตลอดขอบคุณพี่มากๆ
อย่ามองหน้ากันแบบนี้ดิ
กูไม่รู้ว่าพูดอะไรกับมึงดีดีมากอ่าอ่าแต่กูรักมึงนะเว้ยเพื่อนเราอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะวันนี้วันสุดท้ายก็ขอพูดหน่อยละกัน
เฮ้ยโอ้ยมาลูก
กูเห็นความพยายามมึงตลอดนะเว้ยแล้วก็กูเชื่อว่ามึงไปได้ไกลกว่านี้เยอะเพื่อน
หมดหมดละ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึง
พอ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 
ก็เอาจริงนะ ต้องขอบคุณตังนะที่ว่าทำให้ผมกล้าในหลายๆอย่าง ผมไม่กล้ามาร้องเพลงต่อหน้าทุกคนแบบนี้นะถ้าไม่มีมัน ขอบคุณที่คอยให้คำปรึกษาหลายๆอย่าง คอยช่วยเหลือกันในหลายๆเรื่องนะเว้ยกูรักมึงมาก ขอบคุณครับ
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมรู้ผมรู้มีคนนึงที่คุณอยากพูดด้วยที่สุดแต่คุณอาจจะยังเขินอายปกติมาร์กอะคือแบบว่าจะเป็นคนขี้อายมากแบบไม่ค่อยคือแบบเออเขาจะดูแบบเออเหมือนแบบเออมีร่างนักกีฬาบังเลยเว้ยเนี่ยเออผมอยากความจริงเขาน่าจะเขินอายแต่ผมว่าความจริงเขาอยากพูดอยากให้พูดกับคุณแม่หน่อยคุณแม่มาร์กน่ารักมากผมเคยเจอหลายครั้งมากใช่ครับอ่ะเอาหน่อยไอ้หนูพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่ตรงนี้แล้วนะ
กลับบ้านอย่าแซวนะ ก็
เอาเลยเอาเลย
ครับเอ่อขอบคุณแม่ครับที่จะร้องแบบ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เด็ก ที่คอยซับผม support ผมตลอด คอยดูแลผมมาตลอด ไม่ว่าผมจะเลือกเส้นทางยังไง ไม่ว่าไม่ว่าผมจะเป็นนักกีฬาหรือนักแสดง วันนี้ผมทำหน้าที่ของผมให้แม่เห็นแล้วนะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายอยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ที่คอยอยู่ support ผมตลอดไม่ว่าจะเพิ่งมารู้จักกันหรือรู้จักกันนานแล้วนะครับ หน้าผมจะนิ่งๆหน่อยแต่จริงๆผมเป็นคนตลก หลายๆคนอาจจะไม่กล้าคุยกับผมเพราะผมเป็นคนหน้านิ่ง ที่ผมไม่ยิ้มบ่อยเนี่ยเพราะว่าพูดตรงๆเลยผมเมื่อย <laughs> ถ้ายิ้มนานอะ <laughs> พูดตรง
โอ้มึงเป็นนักกีฬาแต่ยิ้มมึงขี้เกียจซะละ
ๆไม่ได้ขี้เกียจแต่แบบเวลาผมยิ้มนานผมเป็นคนเมื่อยปาก <laughs> ก็นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่อยู่แล้วก็สัญญาครับว่าจะทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ต่อไปครับผม ฝากทุกคนที่ support อยู่ติดตามผมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เก่งมากมาก